ท่าพักตามระเบียบ ความมุ่งหมายเพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึกและเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกัน ประโยชน์เป็นท่าที่ใช้ในโอกาสรอรับฟังคำชี้แจงในลักษณะของรูปแถว หรือใช้ในการปฏิบัติหน้าที่รักษาการคำบอกเป็นคำบอกแบบคำใช้คำบอก ตามระเบียบพัก การปฏิบัติเมื่อได้ยินคำบอกตามระเบียบพัก ให้ผู้ปฏิบัติแยกเท้าซ้ายออกไปด้านข้าง กว้างประมาณ1ช่วงไหล่ ในลักษณะของการตบเท้าอย่างแข็งแรง พร้อมกับนำมือทั้งสองข้าง ขึ้นประสานกันไว้ด้านหลัง ในลักษณะหันหลังมือเข้าหาลำตัว บริเวณใต้เข็มขัดเล็กน้อย มือขวาทับมือซ้าย นิ้วหัวแม่มือขวา ทับนิ้วหัวแม่มือซ้ายและแบะศอกทั้งสองข้างออกไปข้างหน้า น้ำหนักตัวอยู่บนเท้าทั้งสองข้าง ยกอกให้สง่างาม ไหล่ทั้งสองข้างเสมอกัน ลำตัวตั้งตรงสายตามองตรงไปข้างหน้า เมื่อได้ยินคำบอกแถว ให้สูดลมหายใจสั้นๆห้วนๆ และเมื่อได้ยินคำบอก ตรง ให้นำเท้าซ้ายมาชิดกับเท้าขวาในลักษณะอัดส้นเท้าอย่างรวดเร็วและแข็งแรง พร้อมกันนั้นให้ลดมือทั้งสองข้างลงมาอยู่ข้างลำตัวในลักษณะท่าตรงอย่างแข็งแรงและเมื่อสิ้นสุดการปฏิบัติให้ปฏิบัติในท่ายกอก ตามระเบียบพัก แถว ตรง